เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ผมนายธนงศักดิ์ อัญชลิสังกาศ ครูคศสอง วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านตะเคียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง ได้เสนอขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษในรายวิชาภาษาอังกฤษกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันอายุราชการ สิบสี่ ปี ผมขอนำเสนอบริบท โรงเรียนบ้านวังตะเคียน ดังนี้ โรงเรียนบ้านวังตะเคียนตั้งอยู่ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน จำนวนครูผู้สอน สิบ ท่าน สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในรายชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หัวข้อ Occupation ทักษะทางภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น เป็นการมุ่งเน้นเพื่อปูพื้นฐานและเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียน ซึ่งในรายวิชาพื้นฐานการเรียนการสอนค่อนข้างยาก กิจกรรมหรือการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนจึงต้องมีวิธีการที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดความสนใจ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน สภาพปัญหานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามในการเรียนภาษาอังกฤษ นักเรียนไม่ค่อยมีความสนใจในการเรียนภาษาอังกฤษ ไม่กล้าที่จะอ่านออกเสียง รวมถึงการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารง่ายๆ กระผมจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนนั้นเกิดทักษะในการเรียนการอ่านรวมถึงมีความกล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษ รวมถึงมีเจตคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ ไม่คิดว่าภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ยาก ผมจึงมีการพัฒนา กระบวนการเรียนการสอน โดยนำสภาพปัญหามาร่วม พี แอล ซี กับเพื่อนครู มีการประชุมอบรม รวมทั้งนำปัญหามาพัฒนาทำให้เกิดผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ การอ่าน การเขียน และมีความกล้าแสดงออก การริเริ่มพัฒนาการจัดรูปแบบการเรียนการสอน ใช้รูปแบบ Active Learning กระบวนการกลุ่ม ร่วมกับกลยุทธ์ สอง ดับเบิลยู สาม พี โดยมี ห้า ขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้น Warm Up เป็นการกระตุ้นผู้เรียน โดยใช้เพลง Are You Happy ผู้เรียนจะร่วมร้องเพลงและแสดงท่าทางประกอบ เพื่อเป็นการกระตุ้นผู้เรียน ต่อมาได้มีการแจ้งวัตถุประสงค์ให้ผู้เรียนรับทราบวัตถุประสงค์ในการเรียน ขั้นที่สอง ขั้น Present ได้มีการแบ่งกลุ่มผู้เรียนออกเป็น สี่ กลุ่ม โดยให้ผู้เรียนที่มีทักษะในการเรียนที่ไวกว่าไปอยู่ตามกลุ่มต่างๆก่อน แล้วนักเรียนส่วนที่เหลือให้นับ หนึ่งถึงสี่ เพื่อแยกไปตามกลุ่ม เพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดกระบวนการช่วยเหลือหรือร่วมกันเรียน ได้มีการพัฒนาสื่อ PowerPoint ขึ้นมาเพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้ฝึกการออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ มีการใช้ Word Card ร่วมกับกระดานแม่เหล็ก เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้ศึกษาโครงสร้างประโยค ฝึกจับคู่คำให้ตรงกับรูปภาพ และมีการฝึกการออกเสียงถามตอบ ขั้นที่สาม ขั้น Practice หลังจากที่ผู้เรียนได้ศึกษาคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ โดยโปรแกรม PowerPoint แล้ว ก็มีการฝึกออกเสียง แล้วบอกความหมายคำศัพท์ต่างๆ แล้วให้ในแต่ละกลุ่มนั้น มีการจับคู่คำศัพท์ ให้ตรงกับรูปภาพด้วยสื่อกระดานแม่เหล็กจนครบทุกกลุ่มแล้ว มีการฝึกโครงสร้างประโยคถามตอบ โดยให้ผู้เรียนนั้นจับคู่ มีการฝึกใช้คำถามคำตอบ เกี่ยวกับอาชีพที่นักเรียนต้องการจะเป็นในอนาคตจนครบทุกคู่ และมีการฝึกออกเสียงตามเจ้าของภาษาด้วยโปรแกรม WordWall อีกครั้งหนึ่งจนผู้เรียนเกิดความเข้าใจ ขั้นที่สี่ ขั้น Production หลังจากที่มีการฝึกอ่าน ฝึกออกเสียง จับคู่คำต่างๆ และบอกความหมายได้แล้ว ได้ให้ผู้เรียนนั้นได้มีกิจกรรมกลุ่มร่วมกัน โดยให้ผู้เรียนนั้นเขียนโครงสร้างประโยคถามตอบ ถึงอาชีพที่ตัวเองอยากเป็นในอนาคต ลงในกระดาษที่คุณครูเตรียมไว้ แล้วนำมาเสนอหน้าชั้นเรียนเป็นกลุ่มๆ ในระหว่างที่ผู้เรียนทำกิจกรรมนั้น ผู้สอนจะคอยให้คำแนะนำผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจ และทำงาน จนประสบความสำเร็จ ขั้นที่ห้า ขั้น Wrap Up ผู้เรียนได้มีการร่วมกันสรุปถึงคำศัพท์ที่ตัวเองมีความรู้และโครงสร้างประโยคที่ได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนั้น รวมถึงโอกาสที่จะนำความรู้นี้ไปใช้ได้อย่างไร จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning บนการกลุ่มร่วมกับกลยุทธ์ สอง ดับเบิลยู สาม พี ส่งผลให้ผู้เรียนนั้นสามารถบรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ผู้เรียนกล้า ที่จะสื่อสารโดยใช้ภาษาอังกฤษ สนใจการเรียนภาษาอังกฤษ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษ รวมถึงนำทักษะในการเรียนนี้ไปใช้ร่วมกับกลุ่มสาระวิชาอื่นๆต่อไป